โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กับที่นี่ห้องคอมโรงเรียนครับโดยวันนี้นะครับเรา จะมาซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ โดยที่โอ้โห แจ้งซ่อมผมมานี่ <laughs> สิบกว่าเครื่อง โอ้นะครับวันนี้เราก็จะมาน่าจะได้ขุกอยู่ในห้องทั้งวันครับดูครับโอ้ แล้วก็ โอ้โห ทำความสะอาดไปอย่างดีนะครับปกผ้าอะไรเรียบร้อยคลุมผ้าอย่างเรียบร้อย โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาดูว่า <laughs> จะได้ทำอะไรกันบ้างไป โอเคครับหลังจากที่แค่ <laughs> แค่อะไรนะ ถอดไอ้ที่คลุมอ่ะก็เหนื่อยแล้วผมว่า <laughs> โอ้ นะครับหลังจากที่ลองเปิดเครื่องดูนะครับจะมีประมาณสัก เหมือนที่เขาบอกครับสิบกว่าเครื่องที่ใช้ไม่ได้นะครับพร้อมกับ อีกประมาณสักจริงๆมันไม่น่าถึงสิบกว่าเครื่องครับที่ใช้ไม่ได้มันมีหลายเครื่องที่ใช้ไม่ได้แต่ว่ามันจะมีบางเครื่องที่สายไฟยังไม่เสียบเลยครับแต่ว่าประเด็นคือมันไม่มีสายไฟผมก็ต้องไปหาสายไฟก่อนโอเค เดี๋ยวอู้ยาวมากผมว่า เดี๋ยวจะค่อยๆดูทีละเครื่องนะครับโอเค <laughs> โอเคครับดูเหงื่อแตกเลย <laughs> ไม่ใช่ซ่อมคอมจนเหงื่อแตกนะครับ ผมต้องวิ่งไปเอานี่อุปกรณ์ครับ อ่ามันอยู่คนละตึกกันอ่ะ มันตึกมันอยู่ตึกนู้นชั้นสี่ กลับมาซ่อมคอมอยู่ตึกนี้ชั้นสองมันวิ่งคนละตึกกันครับก็เลยนี่เลยครับเหงื่อแตกไม่ใช่ซ่อมคอมยังเหงื่อแตกนะครับ วิ่งจนเหงื่อแตก ผมดูจากสภาพคอมแต่ละเครื่องแล้วเนี่ยอู้ ถ้าอัดวิดีโอทุกเครื่องเนี่ยผมว่า <laughs> น่าจะหลายหลายชั่วโมงครับอ่ะงั้นเราจะมาดูเครื่องอาการเครื่องแรกครับ อ่ะโอเคครับเครื่องแรกนี้นะครับสังเกตก็นี่ คือเครื่องแรกเนี่ยตัว คอมเนี่ยเปิดติดนะครับเปิดพัดลมทำงาน แต่ปรากฏว่าหน้าจอไม่แสดงผลอ่างั้นหมายความว่ามันน่าจะเป็นที่แรมนะครับเดี๋ยวเราจะไปหา วิธีการเช็คเบื้องต้นก็คือแกะแรมมาขัดยางลบ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าทำไงครับ เฮ้ย <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็แกะแรมมาเรียบร้อยนะครับ สิ่ง สิ่งแรกที่ผมเซอร์ไพรส์ก็คือ นี่ครับ แรม แรมที่โรงเรียนใช้เนี่ย เฮ้ย ถ้าคนเป็นเกมเมอร์ คนที่เล่นเกมเนี่ยจะรู้เลยว่าแรม แรมมันดีมากนะครับเนี่ย แรมแบบนี้นะครับ มันเป็นแรมของ Fury นะครับ เป็นของ Kingston Fury นะครับ อุ้ย แรมแบบนี้ดีมากครับ เฮ้ย คอมโรงเรียนก็มีผมก็ตกใจ นึกว่าจะใช้แรมธรรมดานะครับ เออ เป็น ดี ดี อาร์ ทรี นะครับ สี่กิก เฮ้ย ของดีนะเนี่ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองขัดยางลบแล้วก็ เดี๋ยวเราขัดยางลบเสร็จ เดี๋ยวเราจะลองประกอบใหม่ครับว่าแรมมันทำงานไหมนะครับ <laughs> โอเคครับ หลังจากที่ขัดแรมเสร็จเสร็จนะครับว่าขัดแรมเสร็จ ขัดแรมเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็ประกอบคืนนะครับ ตอนแรกเปิดไม่ติดนะครับ ตอนหลังมาก็เลยลองขยับแรมใหม่ดีๆนะครับ อ่า คราวนี้ลองดูนะครับ น่าจะติดแล้วแหละนะครับ เพราะเมื่อกี้ผม test ก็ติดนะดูดิอ่า โอเค มาแล้วครับ เดี๋ยวลองจะลอง run ดูว่าฮาร์ดดิสก์อะไรมีปัญหาไหมนะครับ เอฟ หนึ่ง to continue โอเค น่าจะได้แล้วครับ โอเค มาที่จอ S S หลอกแล้วครับ อ่า เมนบอร์ด run ละนะครับ <laughs> เออ มันนะ ผมว่าผมทำแบบนี้บ่อยๆ ผมสนุกดีนะ ข้อเสียคือปวดหัวมันเยอะ <laughs> เข้าไหมนี่เออ มุมนี้ใช้ได้ <laughs> ก็จะรอสักหน่อยครับเออผมว่านะ เสร็จ เสร็จห้องคอมนี่ได้หลาย อี พี อยู่นะ <laughs> แต่ละ อี พี ก็นานพอสมควรเลย <laughs> โอเคนะครับ อ่า เข้าได้แล้ว แต่จอสีเพี้ยนๆหน่อยนะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนจอด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเคสต่อไปครับ